คำถามต่อไปนี้จะถามอาจารย์เสรีนะครับ ว่ากระแสของลุงตู่เนี่ยยังสามารถจะทำให้ประเทศชาติไปต่อได้หรือเปล่า
เรามี3กระแส เรามีนายกโพล
ครับ
เรามีนายกโซเชียล แล้วเรามีนายกของจริง นะคะ
ซึ่งแต่ละกระแสที่พูดมาเนี่ยคำตอบออกมาไม่ตรงกันเลย
ไม่ตรงถ้าเกิดว่าโซเชียลเนี่ยเราดูในแง่ของ I.O. เราเงี้ยดูอะไรต่างๆเนี่ย คุณพิธานำลิ่วเลยค่ะ แต่ในขณะเดียวกันเราดูโพลก็คือคนอุ๊งอิ๊งก็นำลิ่วเหมือนกัน
โพ อิง
แต่ถ้าเราดูกระแสการลงพื้นที่ เราดูกระแสของ 22 มีอีกาสีดำจิกเลข 22 มีกาน้ำเป็นเลข
มีกาน้ำร้อน
22 มีคนทำมือ 22 มีคนทำมือ 22
Y2K ก็มา
เยอะแยะมากจนกระทั่ง หลายคนคาดการว่าสำหรับบัญชีรายชื่อ ทางด้านของรวมไทยสร้างชาติ 10 ล้านนั้นได้แน่ๆนะคะ10 ล้านเสียง เราเชื่อว่าเบอร์ 22 จะชนะที่ 1สำหรับบัญชีรายชื่อแต่เขตอาจจะแพ้เพื่อไทยนะครับ
อย่างนั้นเลยเหรออาจารย์
ใช่โอ้ยเพื่อไทยเนี่ยนะ ต้องไปดูสิจำนวนสสภาคอีสานกับเหนือตอนบนเนี่ยเยอะมากแล้วก็เพื่อไทยเขายังแข็งอยู่
แล้วเพื่อ ถ้าเขตแล้วเพื่อไทยล่ะแล้วจะถูกก้าวไกลเบียดขึ้นมาไหม
คือก้าวไกลเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นพรรคเมืองหลวงและเมืองใหญ่นะเขาไม่ใช่เป็นพรรคชนบทนะ ไม่งั้นเขาจะดูถูกสุพรรณเหรอ
แต่บางจังหวัดเนี่ยที่เป็นหัวใช่หัวเมืองจริงๆด้วยที่เขาได้ไปเนี่ยหัวเมือง
เขาจะได้อำเภอใหญ่และก็บริเวณที่มีมหาวิทยาลัยอันนั้นเขาได้แน่ๆ แต่จำนวนคนนะต๊อบเคยดูเขาสถิติมาให้ดูไหมคะ Gen Y Gen Z มีอยู่4 ล้านคนนะ ให้เขาเอาไปจนหมดนะเขาก็ได้4 ล้านเอาไปจนหมดเลยนะหมายความไม่มีเด็ก Gen Y Gen Z คนไหนเลือกอย่างอื่นเลยนะเลือกเขาอย่างเดียวเนี่ยเขาได้4 ล้าน
แต่ก็น่ากลัวถ้า Gen Y Gen Z เขาเปลี่ยน Gen ไปอีก Gen หนึ่งเนี่ยแล้วปรากฏว่าเขายังฝังใจว่าฉันอยากได้ประเทศชาติที่มีคนรุ่นใหม่แบบนี้วิสัยทัศน์หัวก้าวหน้าแบบนี้
อย่างเงี้ย ต๊อบไปรวม Gen X กับ Gen B ดูสิ
เดี๋ยว B นี่คืออายุอาจารย์
คือสำหรับ Gen X เนี่ยอาจจะเบี่ยงไปส่วนหนึ่ง
ต้องพูดอายุด้วยเดี๋ยวคนดูทางบ้านเขาอาจจะสับสน
40 ขึ้น 40 ขึ้น นั่นน่ะเป็น Gen X กับ Gen B ก็คือ Baby Boomer กับ X นะคะ ซึ่ง Gen X เนี่ยเป็น Baby Buster นะ
ครับ
Baby Boomer ก็คือเด็กเกิดเยอะ Baby Buster คือมีการคุมกำเนิด ส่วน Gen Y กับ Gen Z เนี่ยคืออายุต่ำกว่า 40 ลงมาซึ่งตรงนี้ต่อให้ไปเป็น 100% เลยเนี่ยก็สู้จำนวนคนแก่ไม่ได้และยอดรอบนี้นะคะ ช้างป่วยวันที่ 14 จะเป็นช้างศึกคึกขนองค่ะจะออกไปกันไม่ว่าจะนั่งรถเข็นไม่ว่าจะอะไรเขาไปเพราะมีคนไปด้อยค่าเขาว่าเขาเป็นช้างป่วย
แล้วเราจะหยุดป่วยกัน1วันเว้ยเฮ้ยใช่ไหม
ใช่ แล้วก็แต่งชุดข้าราชการด้วยนะสีน้ำตาลเป็นช้างใส่เสื้อสีชุดกากีแล้วก็จะเดินออกไปเลือกตั้งกันและในขณะเดียวกันพี่บอกได้เลย
<laughs> ครับ
โพลที่ออกมา จะปลุกสลิ่มค่ะ สลิ่มที่เคยคิดจะเป็นพลังเงียบ บอกว่าถ้าโพลเป็นอย่างนี้ ฉันรับไม่ได้ฉันจะต้องทำให้โพลไม่เป็นจริง และ การพิสูจน์ว่าโพลไม่เป็นจริงนั้นได้กระทำตอนที่ลุงตู่ลงพื้นที่จนกระทั่งเกิดกระแสคำว่าลุงตู่ตลาดแตกนะคะไปชุมพรตลาดแตกไปสงขลาตลาดแตกนะคะ แล้วก็ไปชลบุรีตลาดแตกค่ะแล้วก็ไปนครศรีธรรมราชตลาดแตกนะคะไปภาคใต้ปลายแหลมทองอันนี้ซึ่งเป็นปลายด้ามขวานก็ตลาดแตกค่ะ
ไปน้ำขวาน
โดยเฉพาะยิ่งนครศรีธรรมราชซึ่งแปลว่านครแห่งราชาผู้ทรงธรรม นครศรีธรรมราชได้พิสูจน์ว่าเป็นดินแดนผู้ทรงธรรมอย่างแท้จริง เพราะมีความคิดดีเข้าใจดีว่าถ้าจะให้ประเทศไทยได้ไปต่อจะต้องลุงตู่เบอร์ 22 และจะต้อง2ใบกาให้กับรวมไทยสร้างชาติโดยเขียว 22 ม่วงดูหน้าคูหาก่อนเดินเข้าไปกาบัตรว่าเบอร์อะไรให้มั่นใจแล้วกาแบบนั้นมันกำลังเกิดเป็นกระแสนี้มันถึงได้มีนายกของจริงนายกโซเชียลและนายกโพล
แล้ววันนี้คือวันสุดท้ายที่รายการเรื่องลับมากเราเนี่ยจะคุยกันก่อนถึงวันเลือกตั้ง
ใช่พรุ่งนี้เราไม่พูดนะคะ
อนาคตจะเปลี่ยนแล้วนะ อนาคตประเทศชาติจะเปลี่ยนไหมจะเปลี่ยนเหมือนเดิมมันจะอยู่กับที่หรือมันจะพัฒนาแต่ไปในรูปแบบของรัฐบาลแบบไหน
หัวหน้าทีมเศรษฐกิจของพรรครวมไทยสร้างชาติฟังแล้ว เป็นเหตุเป็นผล
อาจารย์ปืนนะ
ชัดเจนเป็นจริงเป็นไปได้ไม่นำพาประเทศชาติไปสู่ความล่มจมเป็นการประกาศนโยบายอย่างรับผิดชอบในขณะที่บางพรรค ถ้าเกิดทำตามนั้นใช้เงิน 3.3 ล้านมันเท่ากับงบประมาณของประเทศทั้งหมดที่มีอยู่นะคะในขณะที่รวมไทยสร้างชาติใช้แค่ 200,000 ล้านมันต่างกันเยอะแยะมากแล้วลุงตู่เนี่ยไปที่ไหนชัดเจนนะ เราต้องหาเงินเข้าประเทศเพิ่มขึ้นแล้ววิธีการหาเงินของเพิ่มขึ้นลุงตู่ทำตัวเป็นนางนาคอะ
<laughs> กวัก
มือยืดยาวไปญี่ปุ่นมือยืดยาวไปสหรัฐมือยืดยาวไปจีน
ยืดยาวเลยทั้งกวักทั้งหยิบทั้งยื่น
ดึงการลงทุนมาแค่ EEC อย่างเดียวก็ดึงการลงทุนได้อย่างมหาศาลพอไปคืนดีกับทางด้านของซาอุดีอาระเบียจะมาอีก 300,000 ล้านตอบเอ
เอาละค้รับท่านผู้ชม
ย